เลยฮะ ตอนนี้ใครที่เป็นแฟนคลับเชฟลี่นะขยับเข้ามาใกล้ๆได้เลยนะฮะขยับเข้ามาใกล้ๆได้เลยครับ เพราะว่าวันนี้นะฮะต้องบอกว่าเมนูสุดพิเศษนะครับ นั่นก็คือเมนูพายลอดช่องครับคุณกิ่งฮะซีซั่นสี่นะฮะเมนูที่เชฟลี่ทำวันนี้ชื่ออะไรครับไหนละพายลอดช่องนะฮะโอ้โหขอบคุณครับขอบคุณนะฮะตัวมันเล็กไปนะทีมงานขึ้นใหญ่กว่านี้นะ ขอถ่ายภาพหน่อยนะครับ ถ่ายภาพหน่อยนะฮะ นี่เลยฮะเชฟลี่นะครับ MasterChef Thailand ซีซั่น4นั่นเองนะครับ แล้วก็วันนี้มารังสรรค์เมนูพายลอดช่องนั่นเองนะฮะ ใช้หัวกะทิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะฮะ ยังไม่เสร็จเหรอฮะ ยังไม่เสร็จนะฮะ เรายังมีในส่วนที่ต้องตกแต่งเพิ่มใช่ไหมฮะ
ค่ะ ตอนนี้ตัวนี้ก็เซ็ตตัวเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปพักเอาไว้ก่อนนะประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ
ครับ
แต่ว่าลี่มีตัวอีกตัวหนึงที่ลี่ทำไว้แล้ว
ได้เลยครับ อ่าไหนฮะไหนฮะ
เดี๋ยวเรามาตีครีมตกแต่งหน้ากันก่อนดีกว่าค่ะ
ได้เลยครับได้เลยครับ
ครีมตัวนี้ก็ไม่ใช่ครีมปกติค่ะ เพราะว่าลี่จะผสมตัวหัวกะทิตราอร่อยเข้าไปด้วย
หัวกะทิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ ส่วนนี้นะฮะเป็นการโชว์ layer ว่ามีกี่ชั้นมีกี่ชั้น
ค่ะถ้าตัดออกมาก็จะเห็นเลยว่าลักษณะคล้ายๆแบบนี้มีทั้งตัวลอดช่องแล้วก็มีตัวเนื้อมะพร้าวอ่อนค่ะ
ครับ น่าทานมากๆคุณถ้าอยู่ในร้านเบเกอรี่นี่ คุณแล้วชิ้นละเท่าไหร่ผมว่าหลายอยู่นะ นี่เลยฮะ เพราะว่าการตกแต่งพอสมควรใช่ฮะ แต่ถ้าผมให้ลงมือตกแต่งเหลือร้อยเก้าเก้าทันทีอร่อยดีทำนี่ฮะ นี่ฮะ ขอบคุณนะฮะ ขอบคุณเชฟลี่ด้วยนะครับ